ทุกคนดู สวมมันเข้าไป สวัสดีค่ะ มา อันนี้ฮอดคันตอนชิดตาบอกฮุงแล้วนะคะ ตอนนี้เราแกะกุ้งก่อนนะคะ ทุกคนทำการปอกกุ้งก่อนค่ะ วันนี้วันสบายสบายชิวๆนะทุกคนเบิ่งแต่การแต่งตัวคุยกับหัว <laughs> คือชิลมากอะทุกคน ซิ่วแห้งนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ย่อยุบปอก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 อยู่นะ เราก็เลยจะมาตำส้มตำกินนะคะทุกคน ตำหมกฮวงกับปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกย่างข้อใส่นะคะ อ้าวมีโซดาด้วย แจ๋วเลย งั้นเราก็ทำเป็นสดไปเลย มื้อนี้ค่ะ ทุกคนตำแบบเผ็ดๆเลย ทุกคนแบบเผ็ดนรก ทุกคนเคยเห็นบ่ส้มตำแบบเผ็ดนรกแบบที่เขาว่ากินกันที่มีแต่ตอนบักพริกนะพี่น้องว่ามีตอนบักฮุงน่ะนั่นแหละตำแบบนั้นเลย ทุกคนไปดูกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาต้องเอากุ้งไปแช่ก่อนเพราะว่าเขาสิกินแบบดิบๆนะคะ ทุกคน <laughs> เขาสิมาเฮ็ดขั้นตอนแช่กุ้งนะคะเขาสิเฮ็ดกุ้งนี่ให้มันแบบสดๆกรอบๆนะคะกัดเข้าไปนี่ยำกลับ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 เลยนะคะ ทุกคนมาเราจะมาทำการแช่กันนะคะ ทุกคนถ้าลองใส่กุ้งเข้าไปใส่เข้าไปนะคะ ใส่น้ำแข็งเข้าไป เพิ่นเอิญมันน็อกกุ้งค่ะน็อกกุ้งนี่ใส่เข้าไป แล้วเราก็จะใส่โซดา เราก็จะทำการเทโซดาลงไปนะคะทุกคนนี่เป็นมันน็อกกุ้งน็อกกุ้งให้มันกรอบๆนะคะทุกคน ทุกคนเราจะพาตำแบบเผ็ดนะแบบเผ็ดคิดถึงนรกเลยนะคะทุกคน <laughs> เผ็ดแบบคิดฮอนนรกเลยนะพี่น้องมา จัดไปอันนี้บอกพริกแห้งเขาจะเสริมเข้าไปนะคะ ทุกคน นี่ เสริมเข้าไปคุณนะ เผ็ดแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะทุกคนเผ็ดแบบครกแตกพี่น้อง เอา ตำเข้าไป ใส่เข้าไปครับนี่แน่ นี่ น้ำตาลนะ เราต้องใส่ก่อนตำนะทุกคนบริษัทมันสิสำลักบอกพริก ทุกคนมาดูพริกทุกคน มาเบิ่งบอกพริกเฮา ดูพริกของเรานะทุกคนพูดนะ เครื่องครก <laughs> เครื่องครกครับผมสิกินได้บ่มาลุ้นกัน <laughs> ว่าเราจะกินได้กี่คำ <laughs> เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะเผ็ดมากมากเลยนะทุกคนนะ น้ำปลากระซิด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 ลงไป อันนี้คือมะเขือเทศนะทุกคน มะเขือเทศนะ บีบเข้าไปพี่น้อง เราจะตำแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานนะทุกคน เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนะคะทุกคน แบบเผ็ดโคตรเผ็ด เผ็ดนรกนะทุกคน พี่น้องค่ะ ทุกคนถ้าตำส้มตำนะคะเฮาลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง น้ำส้มตำครัวผอ.แล้วทุกคน น้ำส้มตำตาครัวผอ.ค่ะ น้ำปลาแดกค่ะทุกคนค่ะ ถ้าจะตำส้มตำต้องนึกถึงครัวผอ.นะคะทุกคน น้ำส้มตำครัวผอ.ค่ะ ทุกคน เฮาขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอา เฮาต้องเขย่าก่อนนะคะ ว้าว ครัวผอ.ค่ะ ครัวผอ.เฮาปรุงครบแล้วพี่น้อง เฮาจะมาซิม ทำการซิมน้ำมันเบิ่งนะคะทุกคน ว่าจะอร่อยแค่ไหน แบบแซ่บ ว้าว ทุกคนเจ้าต้องเลียนิ้ว ใครได้กินแล้วต้องยกนิ้วให้นะคะ ใส่บักหุ่งครับ ใส่บักหุ่งเข้าไป โอ้ย มีแต่ตอนน้ำแข็งมานี่ เก็บตอนน้ำแข็งออกเฮา ใส่ตอนบักหุ่งเข้าไปครับ แล้วก็ซั่วนะคะทุกคน ทำการใส่กุ้งนะทุกคน เผ็ดแบบครกแตกพี่น้อง เผ็ดแบบเผ็ดนรกอ่ะ ซั่วเข้าไป ซั่วเข้าไปครับ เสร็จแล้ว ถ้าจะเทกันเบิ่ง เดี๋ยวทำการเทเลยนะคะทุกคน เอ้ย โอ้โห เร็วๆ ทุกคน เบิ่งแต่เบิ่งสีสันโลด มันเป็นตาเผ็ดส่ำใดนี่พวกเจ้าว่านี่ เอ้ย เป็นตาขี้แตกโลด เดี๋ยวเราจะกินใส่ข้าวปุ้นด้วยนะคะ ข้าวปุ้นนี่ ขนมจีนนะคะทุกคน โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายสอ เฮาจะลองกินสดๆ เบิ่งก่อน คำเดียวรู้เรื่อง คำเดียวรู้เรื่อง ทุกคนดู สวมมันเข้าไป แต่บอกเลย ใครไม่กินถือว่าพลาด กินใส่ข้าวปุ้นเบิ่งพี่น้อง สุดยอด อันนี้คือปลาหมึกนะคะทุกคนปลาหมึกพ่อใจปลาหมึกย่างพ่อใจนะคะขายที่ตลาดเทศบาลดงแคนใหญ่ ผู้ใดแวะผ่านท่านนี่ก็ไปอุดหนุนนะเด้อพี่น้องเด้อ ขออยากบอกว่า น้ำจิ้มนี่คือเด็ดมากๆเลยนะทุกคนไม่เหมือนน้ำจิ้มที่ไหนเลยทุกคนลองไปชิมดูถ้าไม่เชื่อ ดีเด้อ แบบ เผ็ด หมูแตกแล้วเอาเสือเช็ดเลย สุดยอด เผ็ดแห้งค่ะทุกคนอันนี้คือเป๊ปซี่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้นะคะ <laughs> ไปเลยพี่น้องเผ็ดแห้งเขากินไปคำเดียวพี่น้องรู้เรื่องเรื่องแล้วเดี๋ยวออกหันปากบ้าๆเลย เผ็ดหอมบางปากข่อยเริ่มเลือออกเลือออกเลือออกแล้วเอาไปแห้ง นะ คือหักไป เผ็ด มา อีกสักคำเอาคำใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน ใส่หลายๆเอาพริกใส่หลายๆ คำนี้เลย <coughs> มาดูกันนะทุกคนหนึ่งสองสาม
เป็นหยังคือต้องมากินเผ็ดทรมานแต่ของปานนี้
ก็อยากได้ผู้ติดตามตัวพี่น้อง ก่อนก็เลยมากินเผ็ดมาดิ ก่อนก็เลยลงทุนมาดิเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งที่หลังดิปากก่อนโป๊ลงโป๊ไปเลยเจ้าเบิ่งที่หลังดิเจ้าเบิ่งพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่ง ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปก่อนต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปก่อนทันทีแล้วได้พี่น้องเจ้าหัวบ่ฮะก่อนลงทุนมาดิพวกเจ้าดิบ่ที่โตก็แน่บ่ปากก็จะปัวเบิ่งดิพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันนะเด้อพี่น้องเด้อ